เอากินกาแฟเสร็จเรียบร้อยอ๋อหาละเช้าก็ได้เลยเด้อ เออบ่าวพลาดอนเป็นหนึ่งเข้ากับ ครัวไก่นั่นทุกคนเลยที่เราได้มาเมื่อกี้ ส่วนก็จะได้เอาหา อยู่หากินที่ก้อนมาเลยหาละเช้าจะได้ บรรยากาศก็ เนี่ยทุกคนเลย ฝนก็ทำท้าสิตกมาอยู่เลย เพราะว่าฮอดฤดูมาแล้ว ฝนก็ทำท้าสิตกอยู่ มากับความพี่ละทุกคน ความแกงน้ำเต้ามาพันมาอย่างกัน หาอยู่หากิน ยามฝนตกห่ำทุกคนมืดมืดคักเลยเด้อ ขาดเลย ตอนนี้ก็ช่วยแล้วพี่น้องเอ้ย คอนก็ยังไม่ทันได้เพื่ออยู่ วันนี้ก็จะได้หาเลาะมือแล้วป่ะนี่ เพราะว่ายิงก็เหาะก็ สามบาททุกคนเลยถือ ยิงสามบาทยังไม่ถืออยู่เหาะก็ได้ นี่ก็หาเลาะมือซะก่อน ฝนตกไหม เหาะมากี่ลายนึง แต่ก็ไม่ได้จักตัว ยิงสามตัวไม่ได้จักตัวเลย เออ นี่หาแล้วที่พักสิก่อน ยันทีมงานท่า ยันเบ้าพระดอนมาท่าก่อน ยันเป็นเจอกินข้าว มาพอแล้วแล้วทุกคนมาได้แล้วแล้ว อุ้ย มาเลย อุ้ย ครบเลย ครบแล้วทุกคนครบแล้ว เอาแล้วเอาแล้วป่ะนี่ อืม เอาไหม เอาหน่อยไหม โอ้ตัวหมุนไปทุกคนนะ โอ้ โอ้โหโอ้ หมุนไปเลย อืม ตัวง่ายทุกคนนี่ ปะปะเมื่อกี้ปะนี่ ปะ โอ้ ไปกันเนี่ยทุกคนเลย เนาะ เอ๊ะ ตัวคลึกทุกคนนะ ที่เห็นแล้ว อืม อ่ะปะ เอ้ย เอาทำไมไหม ตีกันเลยงับมึงนั่นตีกันเลยงับมึงนั่นทุกคนเลย อ่า นี่ยิงยางไว้อยู่ โอ้ เรียบร้อยบ้านนี้ พระเมื่อกี้มานี่ โอ้ยังไปทุกคนโอ้ เอาจับแล้วมันเรียบร้อยมันคักๆมานี่ เออโอ้ย ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป อืมเอามัน เอามันมันเรียบร้อยเลยนะ เออ ว่ามานี่ ตายแล้วนะ ว้าตัวคนบอกง่ายเลยนะผู้ ปากดิ เฮ้ โอ้ยเบิ่ง โอ้ ปะโอเค โคตรใหญ่ทุกคนเลย โอ้ย อู้ ดูนะ ประมาณ ปะเมื่อกี้อะไร ประมาณสามโลทุกคนเลยได้แล้วสามโลเนาะ โอ้ ความใหญ่นะ นี่งับเลย <laughs> ย้องกับดินเลยขึ้นไม้ท่านทำปะยังวะ บักนี่ ที่ประมาณแล้วทุกคนเลย มาละแรงกันเลย มาละแรงละเช้าเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ปะยังวะ โอ้โมนี่ หาตัวไม่พุ่น ไปไหม เป็ดมาเลยเดี๋ยวนี้นะมันเฮ็ดนะ ที่เฮ็ดนะ เพราะว่าฝนลงทุกคนเลย ฝนตก ตกกะ ยังลงยังได้อยู่เลย อยู่หมอนแต้มนึงละ ไปก่อนบ่นี่ ไปทุกคนรู้ตัวต่อไปไป โอ้ตัวผมมันหกรถนี้นะ แล่นขึ้นนี่เลยเมื่อกี้นี่นะ ขึ้นพิทันมาห้ำก่อน ทุกคน โคตรใหญ่เลย แต่มาท่านกับดินได้คุณนะ หายังไม่ทันตายอยู่เลย โคตรมันใหญ่ โอ้กี่กะเกือบเอาวีแพ้เบิ่งมันเฮ็ดนะบึ้มบับบึ้มบับบึ้มบั่มเลยดีแต่บคนอยู่คือๆนึง บคนขึ้นง่อยโคนนั่นพอดี ง่อยโคนนะทุกคนมันอยู่ฉลาบนี่ อยู่มาแล้วไหลทึดๆใช่ กูกูกูบคนคิดว่างู เบิ่งจิบกี้งับเลยผมเบิ่งจิแม่นเล่น ไว้ใจได้เลยเมื่อกี้นี่ประมาณ สามโลบ่อยู่เลยทุกคนเลย หางมันนี่ก็กำคัดแต่บ่ทันตายเลย นะกี่ย้องนี่ ใหญ่คักลีตัวนี้โอ้ โคตรใหญ่เลย ไปเมื่อกี้มานี่หาตัวใหม่มานี่ โอ้เล่นลงขนาดเลยทุกคนเลย เดี๋ยวคนสิเลาะไปนี่ทุกคนเลยเลาะไปเรื่อยๆว่าสิมาตื่มมีหรือบ่นะ เพราะว่ามันสีแดดๆนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ ไปไปดูติดตามชมกันเลยว่าสิมาหรือบ่แต่บางคนก็ ไม่ได้มีธงเชื่อเลยพี่น้องเอ้ย บางคนก็หิ้วเอาไปตรงนี้เลยหิ้วเอา ธงมีมี จะได้หิ้วเอาไปเลยเพราะว่าธงบางคนธงน้อยๆธงเขิงก็ได้ กี่ยังจะเวทมาเชื่ออยู่ ไปเมื่อกี้หาตัวใหม่ ไป หาตัวใหม่ผู้ตัวนี้มันได้แล้วล่ะ ไปติดตามชมกันเลยทุกคนเลยมานี่ มาไปหาเชาะอยู่พี่น้อย ยังไม่ทันพออยู่เมื่อกี้นี้พอทันหันขนาดเลย บุมบับบุมบัมเลย ดีแต่พออยู่เคอพอคอนน้อย เฮ้ย ไปแล้วทุกคน เฮ้ย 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 แต่ก็ไม่ใหญ่แต่ไม่เหินมาตัวเลย ตัวนั้นน่าจะเป็นเฮิร์นมันโกนนะทุกคน คงเป็นโกนนะ โกนไม้ใหญ่ คนคิดว่าน่าจะมีแต่เฮิร์นมันนะ นะอยู่โกนนะ อุ้ย ไงครบโอเค มาไปนำทางมาตัวเลยเมยละมากัน วันนี้ก็สิได้เลาะเมื่อหาที่พักสิก่อนตัวเลย หวายตัวละประมาณแต้มหนึ่งบ่คนก็ได้ วันนี้ก็สิได้หาเลาะมือ เลาะมือที่พักพละพอยานบ่าวพระดอนเป็นทา บางที่ก็ได้กลับมานี่แล้วทุกคนเลย <coughs> การเมื่อคืนนี้ก็ได้ นกขวาไก่ขวาตัวหนึ่ง พอช่องโตไก่ขวาตัวเลย พอไก่ขวาช่องโตแต่ก็ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี้รายละเอียดจะบอกกี่ เอาข้างในโอเคเอ้ยเอาเติมไม่ได้จากตัวนึงเลย จะได้กลับบ้านแล้วมันนี่นะเพราะว่าแบตหมดทุกคนเลยอุปกรณ์ก็ได้ แบตก็ยังสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีอยู่ยังพอได้ถ่ายอยู่ พอแบตสำรองอุปกรณ์ก็ หมดทุกคนเลยแบตก็ได้แบตสำรอง ตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลย เออแล้วล่ะ เอ้ยเลยกิน
ลามที่ใกล้ขวา
น้ำพี่กระจับมันบ่
เออ
เออ ตัวมันปิ้ง
อีก
มา มากินข้าวก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เล้งเสือข้าวแล้วได้อยู่ข้าวแล้วช่วยแล้วตอนนี้ก็ได้ เฮ้ยเพื่อนนี่ เขาหลายก็แล้วนี่นึ่ง นึ่งเพื่อมาบ่
อืม
โอ้ โคตรชะลุเลย
อืม
โคตรชะลุเลยความ
ความ
โคตรความ <laughs> แกชมคนออมแล้ว
อืม โอ้ในแนวแกตอนหมู่มาจะพอแห้งแล้วนี่อยู่คนเดียวแกแล้วก็แล้วแล้ว
<laughs> แกชมคนอ้อมเลยกันโหดความเข้าเลย หมอความเข้านี่
มาเข้าความ
หมอความหมอไปละหมอหมอเข้าความ แกชมคนอ้อม โอ้โตหากระชุกบนนี้นะพ่อหอนก็แล้ว
อืม
อ่าตัว เอา ช้ำแกงแล้วนี่ มันทันแห้งคักเนาะอ๋อตัวม่อนเลยนะทุกคน น่าลามขี้ก็จับมันยังม่อนอยู่ โอ้ยังเหลืออยู่ ทิมสิเช็ดเลยยังมือลายหนึง ตัวมันก็ปิ้ง เป็นของพระทางบ้าน น่าเสียดายเมื่อคืนนี้ตัวผู้ไม่ได้ ยิ่งไปถือตัวผู้ก็เลย แต่มันเป็นแนวเลย เฮ็ดเวะมานี่ มาทุกคนมานี่ กินข้าวน้ำเดียวเลย ของอยู่ของกินแล้วก็เป็นเอ็ดลามขี้กระจับไก่ขวา ลามหรือว่าแกงนี่ ขออนุญาตชิมก่อนทุกคนเลย อืม อามลำคักขนาดเลย
นี่
ของกินเมื่อคืนนี้
ลามบ้าง
มีบ้างนี่
บ้างน้อยนี่
บ้างน้อยตัวหนึงอันนี้ก็ อันนี้ก็ลามบ้างอันนี้ก็ สองเมนูมื้อนี้
แกง
แกงเห็ด
เฮ็ดชื่อ
เชื่อกันกันในแต่เมื่อคืนนี่ กินนี่หมดทุกคนเลยสองคนกินแกงเห็ดเชื่อกันในตัวหนึง ฮะ พอได้อยู่ได้กินแล้วมาเที่ยวนี้ก็ได้ พอบ่ได้จำแจ้ว ก็ยังได้อยู่ของ ปีงเชือข่า
คนบันเทิง เลย
มาพี่น้อง ปั้นข้าวเช้าน้ำเดียว ถ้วยถ้วยชงใบได้หมดถ้วยกัน ขาดถ้วยเหี่ยวเลยเนาะ เหี่ยวที่ต่ำเลย
มันคือมัน มี มันบ้างน้อยมันตกนะ มีห้อง ภาษาที่กับ ที่มีป่ะ ที่
พ่อเช้า ลงมาแล้วก็ มาแต่ว่ามันตก แล้วลงเงาพี่เมื่อหมดล้อจะยังอะไรอะจะถือพาดมวยเลย อ่าโอเคทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็พวกคนจะได้หาขอตัวพักผ่อนจะก่อนจังหน่อย ได้เหือดได้แห้งยังสิได้พาเดี๋ยวย้ายบ่อนอีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและครับชมพบกันใหม่วิดีโอหน้าพี่น้อง